สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการใช้งาน MT5 นะครับ สำหรับการใช้งาน MT5 ครับ เมื่อเราได้ล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับผมเราจะเจอกับหน้านี้ก่อนนะครับ เป็นหน้าแรกครับ ก็จะเป็นหน้าที่แสดงสินทรัพย์ทั้งหมดที่เราเลือกไว้นะครับ เพื่อทำการเทรดนะครับ หากว่าไม่มีคู่เทรดที่เราต้องการนะครับ อย่างของผมผมเทรดทองเป็นหลักนะครับ ผมก็จะเข้าไปค้นหานะครับ ก็พิมพ์ไปเลยว่า XAU USD นะครับ เพื่อเอากราฟทองขึ้นมา หลังจากที่เราติ๊กแล้วกดยกเลิกครับ กดย้อนกลับ แล้วเราก็จะเจอกราฟทองคำของเรานะครับ ให้เรากดเข้าไปที่กราฟนะครับ เพื่อเข้าสู่หน้ากราฟทองคำของเรานะครับผม หากว่าใครรู้สึกว่าจอมันแคบไปเราสามารถเลื่อนได้นะครับ โดยจิ้มที่ปุ่มสามเหลี่ยมด้านล่างนี้นะครับ เพื่อขยับหน้าจอได้นะครับ โอเค MT5 นะครับก็สามารถยืดหดกราฟแบบนี้ได้ด้วยนะครับ หรือจะซูมอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ สำหรับคนที่ต้องการเข้าออเดอร์นะครับ ให้มาที่ปุ่มขวาบนนะครับ ปุ่มขวาบนปุ่มนี้นะครับ กดเข้าไป จะมีปุ่ม buy sell ขึ้นมานะครับ โดยเราสามารถกำหนด lot size ได้จากตรงนี้เลยนะครับ สามารถพิมพ์ไปได้เลย หรือว่าเราจะ กดบวกกดลบอย่างนี้เอาก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมถนัดพิมพ์นะครับ ผมก็จะพิมพ์ไปเลยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ผิดพลาดนะครับ หลังจากที่เราได้ lot size แล้วนะครับ เราก็กด buy หรือ sell ที่เราต้องการได้เลยนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ต้องการ buy ทันทีหรือ sell ทันทีครับ ให้กดที่ปุ่ม ที่เป็นคล้ายๆ รูปนาฬิกานะครับ ปุ่มข้างๆกันปุ่มนี้นะครับ มันจะขึ้นมาครับว่าจะเอาเป็น ออเดอร์แบบไหนนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 3128 หากว่าเราเลื่อนจุดเข้าออเดอร์ลงมาด้านล่างมันจะกลายเป็น buy limit นะครับ หรือถ้าเราเลื่อนขึ้นไปข้างบน มันก็จะกลายเป็น sell limit ครับ สำหรับการตั้งเป็น order limit นะครับ แต่ถ้าเกิดตั้งการเป็น order stop เรากดที่ตรงปุ่มนี้ครับผม ปุ่มนี้นะครับ ด้านล่างนี้ครับ กดปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนสถานะนะครับ ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น buy stop และ buy stop ตั้งข้างบนนะครับ ถ้าเลื่อนลงต่ำกว่าราคา มันก็จะเปลี่ยนเป็น sell stop อัตโนมัตินะครับ เราสามารถเลือกกดตั้งสมมุติผมจะตั้ง sell stop เนาะ SL ไว้ตรงไหนเราก็เลื่อนเลือกไว้ก่อนได้เลย สมมุติเอา SL ไว้ตรงนี้ TP ไว้ตรงไหนก็ตั้งก่อนได้เลยนะครับ หรือถ้ายังไม่ตั้งก่อนเราก็สามารถตั้งออเดอร์อย่างนี้ไว้ก่อนได้ครับ ลองกดส่งดูนะ เสร็จปุ๊บมาคลิกที่ออเดอร์นั้นครับคลิกที่เส้นออเดอร์นั้นๆนะครับ เลือกได้เลย SL ไว้ตรงไหนนะครับ เลื่อนไปSL ไว้ตรงไหนนะครับ TP ไว้ตรงไหนเราก็เลื่อนเลย แล้วก็กดเครื่องหมายนี้ครับ ปรับเปลี่ยนนะครับ กดเสร็จสิ้นคราวนี้มันก็จะตั้งออเดอร์ให้เราแล้วนะครับ หากต้องการยกเลิกออเดอร์เราแค่กดที่เส้นออเดอร์เหมือนเดิมครับแล้วกดลบไปนะครับ ระบบก็จะทำการลบให้เลยนะครับ อีกวิธีหนึ่งครับสำหรับการเข้าออเดอร์ครับคือไปที่หน้าการซื้อขายนะครับ กดเครื่องหมายบวกครับ เราก็ได้เจอนะครับ buy ทันทีหรือ sell ทันทีนะครับ หรือจะเลือกเป็น buy limit sell limit buy stop sell stop ก็ได้เหมือนกันนะครับ ผมเหมือน MT4 เลยนะครับ สามารถเลือกใช้งานได้เหมือนกัน หน้าประวัติก็จะอยู่หน้านี้นะครับผมก็สามารถกดดูย้อนหลังได้เลยนะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเลือก time frame นะครับ ให้เราถ้าเป็นของ iPhone จะอยู่ที่มุมซ้ายบนนะครับ กดเข้าไปครับเลือกได้เลยว่าจะเอา M1 M5 M15 M30 นะครับ H1 H4 H D1 W1 MN นะครับผมก็แต่ละตัวก็จะมีความหมายของมันครับ อย่างตัว M นำหน้าและตามด้วยตัวเลขก็หมายถึงนาทีนะครับ 1 นาที 5 นาที 15 นาที 30 นาทีนะครับ หรือตัว H นำหน้าก็คือ 1 ชั่วโมงนะครับ 1 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงนะครับ ตัว D ก็ day นะครับ ตัว W ก็ week นะครับ ส่วน MN นี่คือเดือนนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ฟังก์ชันหลักๆ จะประมาณนี้ครับผมสำหรับใครที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ยังไงก็สามารถสอบถามเข้ามาทาง LINE แอดของ Blueberry Market ได้ตลอดเวลาเลยนะครับ มีทีม support คอยตอบให้นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ